มาเด้อจ้ะ มาช่วยกันเก็บค่ะ ช่วยกันเก็บเม็ดมะไฟเด้อจ้ะ เนี่ย เอายอดมันไปต้มจิ้ม ใส่กับนึ่งปลาก็ได้เลยค่ะเนี่ย เม็ดมันก็เอาไปคั่วใส่เกลือ อร่อย สวยลงมามันเลยร่วงหมดค่ะ